เป็นดอกนะคะ จับเป็นดอกเล็กๆ เดี๋ยวจะสาธิตน้องอีกท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ชมกันนะคะ เห็นไหมคะ เราจับเป็นดอกนะคะ เราก็ได้ไหม
เข็มกลัดตัวหนึ่งได้เลย
เข็มกัดตัวหนึ่งนะคะ จะได้พอดี อันนี้คือไฟฉุกเฉินนะคะ ไฟจำเป็น อันนี้ไฟจำเป็นจริงๆนะคะ เดี๋ยวรอเข็มกัดอีกหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าต้องให้เซเว่นเอามาส่งนะคะ อันนี้มาแบบว่างานเร่งด่วนนะคะ พอได้ไหมคะ
สุดยอด
เดี๋ยวนะคะ นี้เสร็จแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ยานาก็จะเอาเครื่องประดับใส่นะคะ นี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินจริงๆนะคะ เดี๋ยวหาอุปกรณ์เสริมนะคะ สร้อยสวยๆนะคะ สักเส้นเดี๋ยวนะคะ สร้อยอยู่ไหนเนาะ สร้อยเงิน นี่นะคะ อุปกรณ์เสริมนะคะ เราก็จะใส่สร้อยเป็นเครื่องประดับสร้อยเงินแท้นะคะ เห็นไหมคะ นี่เป็นสร้อยเงินแท้นะคะ เราก็จะใส่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เกาะก่อนนะคะ นี่เกาะให้สวยๆนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเร่งด่วนจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เตรียมการมาเลยนะคะ อันนี้เป็นงานแบบเร่งด่วนนะคะ สายตรงนี้มันเห็นสายใช่ไหมคะ เราก็พับลงนะคะ อันนี้เป็นการสาธิตผ้าไทยนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวนะคะ มายังไม่เดี๋ยวดูเดี๋ยวนะคะจะเดินให้ดู
สวยมาก ว้าว
โอเคไหมคะ โอเคไหม